สวัสดีทุกท่านเดี๋ยวจะให้ทีมงานทาสีด้านในนะทุกท่าน มาทีมงาน
พูดอีกประมาณ
ทาสีด้านใน
ก็เตียซี่วันไหนเตียซี่ที่กล้องวันไหน
ทาสี
ซัด จวนเลย ไปแล้วว่าที่วิตีอูเบะไหนบ้า
เดี๋ยวให้ทีมงานทาสีนะพี่น้องเอ้ย เอากระป๋องสีสีใช่แล้วก็
มองกระเปงอันให้
กระแปงเมื่อวานนี่สีขาวนะ จะได้แบ่งกัน
เมื่อทางให้เลยมั้ง
สวัสดีค่ะ
อันอันอัน
ยินดีต้อนรับสู่ช่องคน
ถังอันนั้นนะที่เขาตักเครื่องนั่นนะ
ปักมาดอันเธอแต่นั่งเอาเตียซี่หยาไป เบะเตียหยา
เมื่อหรอก
เอาเลยยี่ซาดเลย มุโลแม่นี่กลงดง ตาสมองสละเงอะสละงะเบะไหน
นี่ตะปูเก้าห้า
เอาบายมือบัวดึงแก้วนะ แก้วมึงบัวดอกที่ไหนไทย
อีทินเนอร์นะเรื่องนี้นะ
ตะทินเนอร์ตะโททัศน์
ฮะ
ตะปั้นชูเลยเด็กซี่เด้อได้กี่ไหน
น้ำมัน ทินเนอร์นี่นะทินเนอร์ตรงนี้นู้น
อีทินเนอร์นะเรื่องนี้นะ ที่ดูนะ สิกรอก
โอ้กี่ละดึงแก้วไปปัน
เละไม่ลง
เดี๋ยวจู
ไหนเนาะ
จุดไหนวะนะจุดไหนวะนะ จุดตะกี้มัน จุดไหนจะจุดตะกี้
หวานเนาะ
ตัวนะ
ตัวเดี๋ยวทำไม
ตัว ต้องพื้นนั่นกระโดดนี่ซี่เลยอ่ะ
ซีเลยนะ
ไหนจบแล้ว
อืมตัวอยู่นะ
โอ้บิ๊กมาคิวโว้ย
เนื้อตัวคิวมันเป๊ะนะดิ
ป่ะ
ตาเจียนrồi như sao ให้ค่อยฮะ ราไอออนตะบุมให้ได้ตรงแบบเดียว ฮะ ไปเจอที่มาดมมา
คลุนะ
อืม
เอาลงดู
ฮะ
เนี่ย
ออกมาทำไม cumaไปกินทะเลกินทะเล เจาะอาหารเหรอ
โอ้สี่เลยบ้ารอบไปเลยมาเลย
หืม
เยี่ยมอนชุดหมอ แต่เราไม่ปุ่นไปยาสดาวะมันนะรู้อ่ะ
ลุย
มันนะติมอ
จะก็อีแบบ
ทาให้มันเนียนเด้อ
ฮะ อืม
เออ อ่า เดี๋ยวไปเอาสีกัน กันเปื้อนอยู่บ้านลืมเอามา อ่ะโทษสวยเลยเนาะ ทาปุ๊บขึ้นเลยเนาะ
เป็นเงาเลย
เออเงาเลยเพราะมันเป็นสีน้ำมัน เออ
เพลงนี้
เออสวย อ่ะสวยเลย
ดูมีเด้อเลย
หืม
โอ้ตัวนั้นมันทีออกมีแต่น้ำนะ
พอลดไว้นะ
<laughs> เออ นี่เนื้อมันอยู่นี่หมดนี่
ตอนอยู่นี่พี่นะ
เออทาไป เออ นั่นแหละสองรอบนั่นแหละถึงจะเนียน มาให้ดูทีมงาน นะครับ ทาสีกันไปเรื่อยๆนะพี่น้องเอ้ย
บายเกียจีนะของบ้านนะบอกอุ้ยบอ
เดี๋ยวผมจะกลับไปเอาสีน้ำเงินก่อนนะท่าน สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นตัวสีกันเปื้อนนะท่าน ด้านล่างนะ สีกันเปื้อนด้านล่างนะ เออไม่ต้องกลัวมันหยดเพราะว่าพื้นเราจะปูกระเบื้องอยู่ เต็มที่ หยดได้เต็มที่ แต่ว่าอย่าหยดดีกว่ามันจะได้ไม่เปลืองสี เออ ปานงูแต่ของวิศวะ <laughs> ลายกระซากเลย เออจะให้สามารถเก็บดีๆเก็บสี
วิศวกะ
เดี๋ยวผมจะไปเอาสีก่อนนะท่าน พอดีว่าผมลืม
หืม
คิวขนาดไป
เดี๋ยวอัน
อืม นี่ ด้านในก็จะเป็นโทนสีขาวเพื่อให้มันสบายตานะทุกท่านด้านล่างก็จะเป็นกันเปื้อนสีน้ำเงินนะฮะ เออ เอาเดี๋ยวเดินทางก่อน นอกของวางเลยไปนะยาวตรงนั้นนะ
จีเลยไอ้เกียเกียจะไหนเลยไอ้จะเกียขับรถ
เดี๋ยวหมดพอดี
แบบมันลุ่นรถกันไหน
วันนั้นมินอืมที่
เดอะเนี่ย
อีกระเป๋ามี
แน่เบงตัวนี้บี้ไว้น่ะถือคนผสมผมไหม
เออ
ตัวตัวตัวก็ต้องนะ
เบิ่งกล้องเลยเด้อ จะหน่อย ถ่ายทำไม
เฮ้ยอีแก้วทางนี้อันเด้อ แก้วทางนี้จะมาใบในขี้แก้ว บูซีซะ
อืม เชียร์เรา
แต่มุกนะ อายุหัวเราะยังกินเลย
ครีบูล
เดาไปเยี่ยมอน ลูกนะ
บิดรู้อย่าลองลองก็ได้ตาเบ็ด
นั่งรู้
มันน่ารู้สบายเดี๋ยว
ทีนี้กูมุดมึงเลยรู้ไอ้บ้านได้ทีนี้
ที่ไหนนะรู้โน
งานเดี๋ยวไปเลย งานงานข้าเนี่ยก่อน งานยังมือเยอะอยู่นี่
คุณฟังรู้จะมอนดู
บารอกมาเลย
อืม
สีแนนเข้มสีแนน อันเตีย อากีกับเอียกีรถ